ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังรอขึ้นเครื่องอยู่นะคะ ก็ได้ไฟล์ตอนทุ่มแล้วก็จะไปถึงนู่นประมาณ ตีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูบรรยากาศในเกต ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่สนามบินที่บาหลีแล้วนะคะ ก็ถึงตอนตีหนึ่ง กว่ากว่านะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ หารถเพื่อไปที่โรงแรมกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปเที่ยวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกของเรานะคะ ก็ การเดินทางของเราก็เราเช่ารถสองวันนะคะ ก็ให้พี่คนขับเขาพาเราไปในสถานที่ที่เรา บีบไว้ ค่ะ มาดูบรรยากาศในเมืองกัน รถติดเหมือนบ้านเราเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารเช้ามื้อแรกของเรานะคะ ที่เราสั่งเป็นไก่แล้วก็กับ ซอส ซึ่งเป็น signature ของที่นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นซอสพริก กับไก่ทอด ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับอ่าอีกหนึ่งสถานที่นะคะ ที่คนมาเที่ยวกันเยอะๆ เดี๋ยวเดี๋ยวจะ เขียนชื่อไว้ให้ ตอนนี้ลืมชื่อไปละ อันนี้คนเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ร้อนมาก ข้างหลังคือคนยืนต่อแถวเพื่อจะถ่ายรูปตรงที่มันเป็นจุด ถ่ายรูปอยู่ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อ่า อ่า เป็นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแช่ ซึ่ง ก่อนที่เราจะมาแช่เนี่ย เราก็จะไปเปลี่ยนชุด ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงแช่ ลงแช่ข้างล่างนะคะ ก็คือมาที่นี่ก็คือคนเชื่อว่า ก็เป็นมาเป็นน้ำพุศักดิ์สิทธิ์มาชำระสิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ หาดคูต้านะคะ อันนี้เป็นคนที่นี่เขากำลังเต้นกัน